สวัสดีครับจากช่องโรงสีขายหมูนะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการชาร์จแบตเตอรี่รถ มอเตอร์ไซค์นะครับ ชาร์จแบตเตอรี่รถมอเตอร์ไซค์มันจะมีแบตลูกหนึ่งที่ว่า มันไม่มีไฟนะครับ ตัวนี้มีไฟไหมครับ ตัวนี้มีไฟนะครับ ตัวนี้ 12 โวลต์กว่านะครับ แต่ตัวนี้ อยู่ 8 โวลต์นะครับผม อยู่ 8 โวลต์ ตัวนี้ได้ 12 โวลต์นะครับผมเดี๋ยวลองเปิดชาร์จดูนะครับ อันดับแรกเราจะเปิดเครื่องชาร์จนะครับนี่ครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวดูหน้าจอนะครับ จออาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับผม ตัวนี้แบบไม่ชาร์จนะครับ เดี๋ยวเราลองดูตัวมีแบตมีไฟดูนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ขึ้นชาร์จนะครับผม นี่ครับ ถ้าขึ้นชาร์จมันจะกระพริบนะครับผม นี่ครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ตัวนี้แบตเต็มนะครับ กระพริบแล้วมันก็หยุดไปแล้วนะครับ ส่วนอีกลูกนึงนะครับผม เดี๋ยวลองดูอีกลูกนึง ตัวนี้ครับขึ้นโนนะครับ ไม่ชาร์จนะครับผม ตัวนี้ไฟไม่กระพริบนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง ทำการ ล่อไฟดูนะครับ ตัวนี้ไฟก็ วัดมิเตอร์ดูนะครับ อยู่ที่เท่าไหร่ อยู่ที่ 15 โวลต์ แต่ว่ามันไม่เข้านะครับ เดี๋ยวผมจะลองจ้ำแบตเตอรี่ดูนะครับ จ้ำแบบนี้นะครับ เป็นตัวล่อนะครับ ตัวนี้ขึ้นชาร์จแล้วนะครับ นี่ครับ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยว ลองจิ้มเข้าไปใหม่ครับ อย่างเงี้ยชาร์จนะครับ นี่ ขึ้นชาร์จแล้วนะครับ ขึ้นโหมดชาร์จแล้ว แล้วก็แบตเต็มครับ แล้วเราก็ปล่อยนะครับผม จ้ำดูไปสักครู่นะครับ นี่ครับเดี๋ยวดูจอนี้ดีกว่าครับ นี่ผมจะลองจ้ำนะครับจ้ำอีกครับ อย่างนี้ชาร์จนะครับ นี่กระพริบแล้วครับ 1.3 แอมป์กระพริบกลับไปกลับมานะครับ นี่ครับแล้วเราก็จ้ำๆปล่อยๆนะครับ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะครับผม เหมือนเป็นการกระตุ้นไฟให้มันเข้าไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ คือแบตมันไม่ค่อยมีไฟนะครับ กระพริบแล้วครับ นี่เรียบร้อยครับผม เข้าแล้วครับ นี่ครับจากที่มันไม่กระพริบนะครับ ตอนนี้ชาร์จแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เริ่มชาร์จแล้วนะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ ใช้แบตเตอรี่ในการล่ออีกลูกนึงนะครับผม เพราะว่าไฟมันหมดมันไม่ถึง 12 โวลต์นะครับ เพราะว่าพอมันจับปั๊บ กำลังไฟมัน คือปลายทางมันเช็คไม่เจอแบตเตอรี่นะครับผมเราก็ใช้แบตเตอรี่อีกลูกหนึ่งต่อให้ตรงขั้วนะครับ สิ่งสำคัญคือเราต่อให้ตรงขั้ว จ้ำแบบนี้นะครับจ้ำเข้าไปเลยครับนี่ครับบวกเข้าบวกลบเข้าลบนะครับห้ามผิดนะครับ เดี๋ยวช็อต นี่ครับจับแล้วก็ปล่อยนะครับ นี่ครับ แอมมันก็จะขึ้นตามนะครับผม มันก็จะขึ้น นี่ตัวแอมนะครับจะขึ้น เป็น3แอมนะครับเพราะว่าแบต2ลูกนะครับ นี่ 2.7 3.3 แอม พอเหลือลูกเดียวปั๊บ นี่ไม่เห็นนะครับพอเหลือลูกเดียวมันก็จะอยู่ที่ประมาณ2แอมนะครับแต่ถ้าเราใส่2ลูกมันก็จะขึ้นมา3 3.3 3.4 ประมาณนี้นะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับลองทำดูนะครับผม อาการชาร์จแบตไม่เข้านะครับ บางทีก็เสียบทิ้งไว้ก็อาจจะนานนะครับผมแต่ผมไม่อยากรอนะครับ ลองใช้วิธีนี้ดูนะครับผม เดี๋ยวลอง ถอดออกแล้วเข้าใหม่นะครับ ว่ามันจะเข้าไหมเดี๋ยวดูไฟนะครับ วัดไฟดูครับเข้าเท่าไหร่ 12.8 นะครับเข้ามาเลยครับแต่ยังไม่เต็มนะครับผม นี่ครับเข้ามาแล้วครับเมื่อกี้มันขึ้น8โวลต์นะครับผม พอเราคีบปั๊บ นี่ครับชาร์จ แล้วนะครับผมเรียบร้อยครับ เรียบร้อย เมื่อกี้มันไม่ถึง10โวลต์นะครับผมอยู่ที่ประมาณ8โวลต์ ขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ